โดยโดย
เวลาฝนตกมาก็เปียกเบิดเลยที่มัน
เปียกไปเลยแถวนี้
เออฝนพระเข้าเด้อจ้ะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญมาอยู่ที่บ้านหนองตะกบเนาะอ่าเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีอ่าไทบ้านเนาะแนะนำมาว่าอ่าครอบครัวอ่ามีครอบครัวหนึ่งเนาะเพิ่นอ่าทุกข์ยากขัดเขินอ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เรื่องราวเพิ่นนี่ก็บ่าวบุญก็ยังบ่ทันรู้รายละเอียดเนาะอ่ะจั่งใดบ่าวบุญก็สิเข้าไปอ่าหาเพิ่นกันเลยนะพ่อพี่น้องไปก็โอเคพี่น้องจั่งใดบ่าวบุญก็สิขึ้นไปเลยเนาะขออนุญาตขึ้นเรือนหน่อยเด้ออืมเลยเลยอ้าวก้อยนุก้อยลูกตันเต้นตันเต้นอยู่เนาะ <laughs> เลยสบายดีเอ้ยสบายดีเนาะ
เออสบายดี
เลยอ้าตัวหม้องอยู่หม้องเซาบ่นี่นะ
เออ
โอ้เลยเลย
เพื่อนก็บ่มี
อยู่อยู่กันจักคนนี่
อยู่สามแม่ลูกแล้วก็กับผัว
อืมอันขอโทษได้ชื่อหยังเนาะ
ชื่อข้อยฮะ
โดย
ชื่อฤทธิ์
อายุจักปีแล้วนะ
อายุยี่สิบหกปีบ่
โอ้จะหกปีเนาะโอ้ถือว่าเป็นน้องอ่าของเราเนาะอ่าเอิ้นเอิ้นอ่าสาวก็แล้วกันเนาะลูกลูกบ่นี่นะสองคนนี่
เออ อ่า ลูกนั่นแหละ
โอ้นี่ก็ลูกเนาะเอาดิ
มีลูกสามคนขึ้นมาลูก
อ่ะขึ้นมาพี่ก่อนเนาะ <laughs> อ่าคือมุมเมาให้น้องหลานมาแต่ไสนี่นะ
<laughs> ไม่ผลิตนะ
ฮะ โอ้บ่ได้ลูกกกนี่
ดิ
จักปีแล้วอายุเพิ่น
หกปีนี่แหละ
หกปีเพิ่น
ผู้นี้ก็สามปี
อ่าแบบนี้
ผู้นี้หาก็ได้สองเดือน
สองเดือน
อืม
โอ้อันนี้คือเป็นเรือนเจ้าเลยบ่นี่นะ
เพื่อนข่อยดีแล้ว
อืมคือโล่งแท้เนาะผาขังก็บ่มีอันนี้
อ่าผ้าก็บ่มีแนวบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดยโดย
เวลาฝนตกมาก็เปียกเบิดเลยที่มัน
เปียกไปเลยแถวนี้
เออฝนพระเข้าเด้อจ้ะ
อืมโดยโดยแล้วพอเด็กน้อยเพิ่นไปไสซะ
ออกไปหากินอยู่นาพู้น
ออกไปหากิน
อืม
อืมโดยโดยอ่ายังบ่ได้เฮ็ดนาบ่ซะ
บ่จักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนาก็น้ำมันในความแพง
อ๋อ
<laughs> อย่าเฮ็ดกะเนาะ
น้ำมันน้ำมันแพงแน่
เออน้ำมันก็แพง
โดยโดย อันนั้นล่ะขนม
นี่แม่
เฮ็ดได้ก่อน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 
ทุเอาละวะทุเอาละวะ ทุ
นะ
ทุเอาละแม่ลูก
แบบแบบใดแบบใด
โอ
ฉันฉันละว่าบ่ให้เด้
้ นั่นเพิ่นบ่ให้ได้บัดนี้ทุเอา
บ่ให้ อ่าให้น้องหล่าพี่
อ่ะทุเอาอีกล่ะ
เป็นบ่เป็นบ่โดยอ่าต้องแบบนี้เด้อ
ทุเอานี่เออ เอื้อยน่ะบ่ทำเอื้อย
เอาของกับไผก็ ต้อง
บ่ทำน้อง
ยกมือก่อนเด้อ <laughs> เออแสดงว่าอันผู้น้องน้อยเพิ่นจักความกว่า
อืม
อืมโดยโดย <laughs> ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนบ่นี่น่ะ
บ่
อืมโดยโดยแล้วที่อันดินที่ดอนปลูกเรือนปลูกชานนี่เป็นของไผกัน
ของปู่แล้วน่ะเฮือนเพิ่นก็ เพิ่นก็ให้เพิ่นปลุกให้ในนี่ดินก็สุดแต่บ่อนปลุกเฮือนนั่นแล้ว
อืม เพิ่นยังบ่ได้ปันให้บ่
บ่
อ๋ออันเจ้านี่เป็นคนบ้านนี้โดยตรงเลยบ่หรือว่า
คนบ้านนี่ก็แม่นแบบบ้านแก้งไคบ้านคำโนนสูงแล้วก็บ้านหัวดงโซนนั่นน่ะมันขึ้นเป็นบ้านเดียว
อ๋อ
มันเป็นสามหมู่บ้านเด้ซะ
โดยโดย
มันขึ้นบ่อนคุ้มครองบ่อนเดียวแต่ว่ามันเป็นคนละหมู่บ้านซื่อๆแต่ข้อยนั้นอยู่อันบ้านหัวดงโซนบ้านนั้นแล้วเอาผัวอยู่บ้านนี่แหละมานำเพิ่น
อ๋อเพิ่นเอามาเรือนบ่หรือว่าจั่งใดอยู่ว่า
บ่เพิ่นบ่ได้เอามาเฮือนมานำเพิ่นซื่อๆนี่แหละ
เอ้าคือบ่อยู่นำพ่อนำแม่เป็นจั่งใด
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่แล้วก็นำมา
อ๋อ
พ่อก็บ่มีเด้ซะมีแต่แม่แม่ก็อยู่นำเอื้อย
โอ้แต่ว่าครอบครัวของเจ้านี่มีพี่น้องจักคนทั้ง
มีพี่น้องห้าคน
อืมครอบครัวแบบบ่ได้ทุกข์ยากหรอว่าอยู่ทางนั้นก็
อยู่ทางนั้นฮะ
โดย
ก็แบบคือเห็นแบบที่แหล้วข้าวกินก็บ่มีแบบนี้แหละอยู่พุ่นก็
โอ้บ่พอกินกัน
เออ
อื
เอื้อยก็
ม
อาศัยอันแม่ก็อาศัยกินนำเอื้อยหั้นแหล้ว
โดยโดยเฮ็ดนาอยู่พี่นี่ได้ปีหนึ่งจักสอบนี่ถ้าเฮ็ด
ปีละซาวโศก
ปีละซาวสอบ
อืม
พอกินอยู่บ่
บ่บ่ได้กุ้มกินคัน
อ๋อ
ส่ำนี้แน่นี่ <laughs> ยังบ่กุ้ม
โอ้
นาสิบนาสิบไร่หนึ่งเพิ่นปันให้ปู่นี่แล้วปันให้
สิบไร่
อืม
อืมโดยโดยโดย
เพิ่นปันให้เฮ็ดกินข้าวซื่อๆรถรถรางก็บ่ได้มีรถรางก็อาศัยนำเพิ่นอาศัยนำเพิ่นเบิด
อืม แล้วบัดนี้ อ๋อรถรางนี่เป็นเป็นของปู่เบิด
เออ
โอ
รถ้ไถก็เฮ็ดนำเพิ่นเอาเพิ่นเอานำเพิ่นมาเฮ็ดแบบเปลี่ยนกันไถนะเว้าง่ายๆรถเครื่องก็บ่มีขี่
โดยโดย อืมแต่ว่าเรือนก็บ่มีอันฝาข้างเลยเนาะ
อืม
โดยโดย
เฮือนก็เพิ่นเฮ็ดให้ส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้แหล้วแนวตัวบ่มี
อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดให้เรือนนี่ก็
เพิ่นนั่นแหล้วเฮ็ดให้
อ๋อปู่ปู่ปลูกให้
ปู่แหล้วเฮ็ดให้อือ
โอ้โดยโดยแต่ว่าสังอ่าสังกะสอกสังกะสีนี่ก็ปลูกแบบยังใหม่เบิดเนาะ
อืม
แต่ว่าอันบ่มีแค่อ่าฝาข้าง
อืม
นี่หม้องอ่าหม้องนอนนี่แหละเนาะโดยโดยลูกเต้าก็ยังบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนจักคนเนาะ
บ่
โอ้
แกะกินได้ไหมลูก
กินเนาะน้องหละกินเนาะชื่อไว้ได้จ้ะน่ะ
บอกได้ไหม
ฮะชื่อว่าจั่งใด
ชื่อหลานได้ลูกบอกได้ไหม
หือ
ชื่อเมจ้ะ
หือมีโอ้ <laughs> ไปนี่เด้ไปนี่เด้
บอกได้ไหม
ฮะ
ชื่อโมจ้ะ
ชื่อโมโอ้
<laughs>
<laughs> อันนี้ผู้หญิงบ่คือผู้ชายในอู่นี่
ผู้หญิงนี่กะ
ผู้หญิงเบิดเลย
อืมผู้หญิงเบิดสาม
โอ้ ผู้หญิงเบิดสามอืมโดยโดยโดยครอบครัวก็ขาดเขินอ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำอยู่เนาะ
อืม
บ่พอกินอืมโดยโดยก็ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็เป็นรถเป็นรางก็ยังอ่า
ยังบ่มีหยัง
ยังบ่มีแล้วก็อันอาศัยรถปู่เนาะ
อืมยังอาศัยเพิ่นอยู่
อืมโดยโดยได้หยังจะแนวกินมื้อนี้น่ะ
บ่มีแกงหน่อไม้ <laughs>
แกงหน่อไม้
เออ
โอ้แกงหน่อไม้เนาะ
แกะได้ไหมมาไม่แกะให้มา
แกะกินเนาะน้องล่ะอืมหาอยู่หากินนี่มีแต่ผัวบ่ตอนนี้หากิน
แกะบ่ เออมีแต่ผัวแล้วไปหาตัวเองผัดไปบ่ได้ค่าลูกน้อย
โอ้ อืม
บ่มีหยังดอกแนวกินก็หน่อไม้
โดย
<laughs>
มีแต่หน่อไม้เนาะ
อืม
อืมก็ยากลูกเนาะสิไปไสก็
เออไปบ่ได้แล้วบ่มีผู้เอาให้เด้จ้ะ
อ๋อ โดยโดยยังสิเอาอีกอยู่บ่ลูกน้อยนี่ก็
จักเดี๋ยวนี้ก็คุมไว้อยู่
อ๋อคุมคุมบ่ได้บ่คือเอา
<laughs> อันนี้ฮะ
ตั้งแม่น
คุมมาแล้วมันหักมีเองมัน
อ๋อคุมอยู่
อืมคุมแล้วมั้นก็มีเองอันนี้
โอ อ๋อเว้าง่ายอ่าอยู่แบบบ่รู้ตัว
เอออยู่แบบบ่ฮู้โตจนว่าโอ้ยจนว่ามันใหญ่จังได้ยากินยา
อ๋อ
จนมันใหญ่ในท้องจังได้ยากินยา
โดยโดย
ตะกี้ก็ว่าสิพอเลยแหละสองคนส่ำนี้ว่ะ
โดยอืม
เอาหลายก็เลี้ยงบ่ไหว
เลี้ยงบ่ไหวญ้อนอ่า
อืม
ขาดเขินอยู่เนาะ
อืม
อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ยังบ่พอกินอยู่เนาะ
อืม
บัดอันได้ผู้น้อยนี่ออกมาอีกบัดนี้
ปัดเพิ่นผัดลงมาซะนี่ก็ได้
อืม โดยโดย
<laughs>
<laughs> ก็หาอยู่เนาะแต่ก็อ่าขาดๆเขินๆอ่า
อืม งานก็บ่มีเฮ็ดแถวนี้อยู่บ้านนี่นะแกบ่
อืมเคยแบบว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่อันเมืองถอกเมืองไทยอยู่บ่
เคย
อ๋อ
ไปเฮ็ดงานขีดยางอยู่เมืองอยู่บนพู้นอยู่ใต้พู้นมันหักบ่ได้
โอ
ราคายางก็บ่ดีช่วงน่ะไปนะราคายางสามสิบกว่าบาทหนึ่งเฮ็ดแผ่นก็
้ โดย
ได้พอแต่ได้กินซื้อข้าวซื้อน้ำกินอยู่พุ่นล่ะ
อ๋อ
พ่อแม่อยู่พี่ก็บ่ได้ฝากมาให้แนวมันบ่กุ้มเด้ซะ
อืม บ่กุ้มกิน
อืมโตอยู่พุ่นโตผัดซื้อเบิดทุกอย่างเนาะข้าวน้ำก็ซื้อ
โดย
กรีดยางอยู่พุ่นผัดราคายางผัดบ่ดีบัดสามสิบห้าบาทช่วงน่ะ
โดย
จักแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้ลงไปตั้งแต่ หึงแหละ
ตอนอยู่พุ่นน่ะก็มีลูกน้อยอยู่บ่
บ่บ่ได้มี
โอ้
สองผัวเมียอยู่พุ่นน่ะ
ก็ยังบ่ได้เนาะ
ยังบ่ได้ขึ้นมาบ้านพี่จังมีลูก
โดย
จังเอา
อืม
ลงไปอยู่พุ่นก็บ่แม่นหกเจ็ดปีเพิ่นบอก
โดยโดย
อยู่เมืองไทยก็
อืม
มันบ่ได้แหละพากันขึ้นมา
โดยโดย และอันคือมื้อนี้ข้าวน้ำได้ซื้อกินบ่หรือว่าจั่งใด
คุมื้อนี้ฮะ
โดย
ข้าวน่ะยังบ่ได้ซื้อยังอยู่สอบหนึ่งข้าวเปลือกหาเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ
ยังบ่ได้ซื้อหาใกล้สิได้ซื้อแล้วแหละ
้ โดยโดย
แพงได้ข้าวกระสอบหนึ่งห้าแสนพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
อืมเบิดเบิดอันอันข้าวเปลือกสอบนี่คือได้ซื้อกินแล้ว
อืมได้หาเงินซื้อกินแล้วบัดนี้
โดยโดย เพราะว่าอ่าข้าว ยังเหลือข้าวเปลือกสอบหนึ่งเนาะตอนนี้
อืม
ข้าวอันอันเฮ็ดนานี่บ่
อืมข้าวเฮ็ดนาปีแล้วนี่แหละ
อื
ข้าวเฮ็ดนาปีแล้วนี่แหละ
ม โดยโดย
ปีแล้วนี่ก็บ่ได้กุ้มกินก็ เบิดตั้งแต่บ่ทันได้ดำนาปีแล้วนี่ก็ซื้อข้าวสารกินบัด ปีแล้วนี่ก็หาเงินซื้อข้าวกิน
ปีนี้ก็ต้องหาเงินซื้อข้าวกินอีก
อืม
โดยโดย อันนี้บ่นาเจ้าหรือว่าอันใด
บ่ของปู่นี่มีแต่ของปู่เบิดนะแท้
อ๋อนี่ของปู่บ่เลยบ่นี่
ให้นาเพิ่นเบิดแหละนี่อะ
อ๋อ เป็นอ่า นาเจ้านี่อยู่ไกลเติบบ่
ไกลหั้นแหละพู้
อืม
ในดุงพู้
อืม
นาก็บ่แม่นนาตัวเองดอกนาปู่แบบว่าเพิ่นปันให้เฮ็ด จักเพิ่นสิให้เลยหรือบ่ให้เลยก็ยังบ่จักอันนี้ก็
โอ้แบบ
แบบเพิ่นให้เฮ็ดกินหั้นนะ
เพิ่นปันให้เฮ็ดกินก่อน
เออ
โอ้โดยโดยยังบ่ได้อัน
ยังบ่ได้ถึงยังว่าบ่ได้ถึงขาดว่าเพิ่นให้เลยหั้นนะ เพิ่นแบบเพิ่นให้เฮ็ดกินนาแถวหนึ่งเพิ่นว่าสิบไร่
อ๋อ อืม
แล้วเฮ็ดกินก่อนเฮ็ดน่ะสองปีแล้วเฮ็ดมานี่สามปีนี้คำว่าปีนี้ได้เฮ็ดน่ะนะ
โดยแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแต่ละปีก็อ่าบ่ได้กุ้มกินเนาะ
เออ เฮ็ดมานี่ก็สองปีแล้วตะกี้ก็
อืม
เฮ็ดแต่ข้าวอยู่นำเพิ่นก็เฮ็ดนำเพิ่นดำนำเพิ่น กินนำเพิ่น บัดนี้เพิ่นปลูกเรือนให้ออกเรือนแล้วก็เฮ็ดเองบัดนี้เพิ่นเอานาให้สิบไร่เฮ็ดน่ะ
อ่า แต่ว่าแต่ว่ายังเอารถเพิ่นอยู่เนาะยัง
อืมรถก็รถเพิ่นรถไถเพิ่นแบบเพิ่นไถแล้วคาดแล้วเราก็เอามาไถ
โดยแต่น้ำมูกน้ำมันนี่เราซื้อเอง
เออน้ำมูกน้ำมันเราซื้อเอง
โอ้ โดยโดย ตอนนี้อ่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรือนชานก็มีแต่เป็นผู้ผัวเนาะเป็นผู้หามาหาแนวอยู่แนวกิน
อืม มีแต่ผัวเลยหา
โดยโดย ก็ผู้เป็นเมียก็บ่ได้ไปไสเนาะยากอ่าลูกยากเต้า
เออบ่ได้ไปไสแล้ว
โอ้เป็นประเภทน้ำในนี่ก็ยังใช้น้ำปูบ่
น้ำในฮะ
โดย
ในเฮือนปู่นี่ก็บ่มีผู้ไปเอาเฮือนนั่นหญ้าตัวเหนือพู้ หิ้วมาใช้
อ๋อ น้ำน้ำใช้หั้นบ่
น้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้อยู่หันเบิด
อืม
เฮือนโตนเหนือนี่เด้นี่เฮือนใกล้ๆนะ
เป็นน้ำสร้างบ่
เออน้ำสร้าง
อืม โดยโดยโดย คืออ่าอยู่ในเรือนปู่ก็บ่ได้มีเนาะอันน้ำอันน้ำน้ำอันน้ำบาดาลนี่เนาะ
บ่ อืมเฮือนปู่ก็ จักไปทางใดตายบ่ได้ตายแต่หึงแล้วเพิ่นก็บ่แปลงบ่หยัง
อ๋อ
เพิ่นก็ยังไปเอาอยู่พุ่นมาใช้
โดยโดย
ไปเอาอยู่พุ่นมากินมาใช้เพิ่นก็
อืม อืม คืออันเดินที่ปลูกเรือนตอนนี้ก็เพิ่นก็ยังบ่ได้ปันให้ขาดเนาะ
บ่เพิ่นยังบ่ได้ปันให้ค่ะเพิ่นยังบ่ได้ปัน
อ๋อ
ยังบ่ได้เอ่ยว่าสิปันหยังให้นะ แบบ
อืม
อยู่ก็อยู่ไปแบบนี้ล่ะ
โดย อืม
ฝนลงมาก็ฝนเซาพู้นแหล้วจั่งได้นอน
อ๋อ
มันเปียกเบิดเด้ซะ
มันพระเนาะ
มันพะเข้าเออ
มันพระเข้าแต่ว่าหลังคานี่บ่ได้รั่วเนาะเพราะว่ามันเป็นสังกะสีใหม่อยู่แล้ว
เออหลังคานี่ก็บ่ได้รั่ว
อ๋อ บ่บ่มีแบบอ่าเงินซื้อมาใส่เลยบ่ฝาอันขัง
มันบ่ได้ซื้อนี่แหละมันบ่มีนี่แหละ
อ๋อ
ผ้าก็ได้ผ้านี่ก็ใช้ตั้งแต่ขึ้นพู้นตั้งแต่ปลุกเรือนนี่แล้วพู้น
นี่บ่ อ๋อ
ตั้งแต่เพิ่นปลุกให้ใช้ขึ้นอยู่
ผ้าห่มผ้าแพรก็ขาดๆเนาะ
อือ
เก่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าว่ามีอ่าผ้ามาขังอีกก็ คือสิอ่ายามอยู่ยามนอนยามฝนตกก็คือสิบ่เปียกเปียกปานใดเนาะ
อืม อืม
อันนี้มันพระเข้าเบิดเลยเนาะ
เออพระเข้าไปเลยแล้วบางเทื่อก็มันลมแรงฝนตกแรงก็
คือ มี
เอาลูกเมื่อพู้นฮบเมื่อเรือนปู่ซะก่อนฝนเซาแล้วก็จั่งได้มานอน
โอ้ โดย อ๋อ
<laughs> มันอยู่บ่ได้เด้จ้ะ
โดยโดย
มันเปียก
นึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งอยู่ตารางพุ่นน่ะวะ
นึ่งอยู่ตาราง
โอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ตารางบ่ได้เนาะ
อืม
อืมโดยโดย อืม ถ้าหาเงินหาคำได้พุ่นน่ะเนาะจั่งได้อัน
เออ
มาอ่า
หาเงินได้พู้นแหล้วจั่งใช้
เสริม อ่า ผ้ากระจาด โดยโดยแต่ก็หาอยู่ก็บ่พอสิได้เนาะเพราะว่าหาผู้เดียวตอนนี้
อืม เออ หาก็บ่พอสิได้
อืมบัดนี้ หาผู้เดียวบัดนี้ก็หาข้าวกินมันใกล้สิเบิดบัดนี้เนาะ
เออ
ข้าวกินใกล้สิเบิด
ข้าวกินก็ใกล้สิเบิด
ต้องหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอีกบัดนี้
อืม
อ่าลูกก็มีแต่ผู้น้อยๆเนาะ
อืม
อ่าเสื้อผงเสื้อผ้าใส่ก็อ่าเก่าๆพี่น้องเอ้ย อืม ผ้าห่มผ้าแพรเจ้าก็มีเท่านี้แหละวะ
อืมมีเท่านี้แหละ
อ๋อ
มีส่ำเห็นนี่แหล้วในเรือนนี่แหล้ว
โดยโดย <laughs>
แคะก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ผู้นี้นี่ทรงสิดื้อกว่าผู้น้องเนาะ
โอ๊ย บ่ให้เทียบเลยความดื้อนี่
อ๋อ คือสิบอกว่าค่อยฟังความปานใดเนาะ
อืม
บัดผู้น้อยอันนั้นสิรู้จักความกว่า
อืม
อ่าบอกว่าให้อันนบมือก็รู้จักอยู่เนาะผู้นี้บอกว่ามีแต่อัน
อืม
อยากอ่าดึงญาติเอาอย่างเดียวเนาะบ่ยอมอ่าแบบอ่า นบมือเอาเนาะ
แม่กู
อืม
ดูนี่
อืม
<laughs> หั้นแหละถ้าลูกเต้าใหญ่พุ่นน่ะเนาะจั่งสิได้สบาย
เออจังว่านี่แหละพังไปนี่แหละ
โดยก็ลูกเต้าก็มีแต่ผู้หญิงอยู่เด้
เออ
เทื่อเพิ่นไปหาเงินหาคำได้มา
เออ
อ่าปลูกเรือนหลังใหม่เนาะ
อืม
อืมตอนนี้ก็อดทนเอาก่อนนะเนาะ จั่งใดจ้ะผู้อ่า เป็นแม่ก็เคยอ่าไปหาเงินหาคำอยู่เนาะแต่ว่ามันบ่ได้เนาะ
เออไปหามันก็บ่ได้
อืม ก็อยู่สวนยาง
จักแลคุมื้อนี้เศรษฐกิจมันสิดีเนาะคันแต่กี้มันผัดราคายางก็บ่เป็น
โดย อืม
สามสิบอันห้าบาทขายแผ่นก็ได้
โดยโดย
มันก็บ่ได้ได้เงินที่ละ ห้าหกพันมาก็ซื้อข้าวกินเบิดแล้ว
อ๋อ
อยู่พุ่นเราได้ซื้อเบิดทุกอย่างเนาะอยู่พี่ยังว่า ยามนาบางทีเราได้เฮ็ดนาเฮ็ดนายังบ่กุ้มกิน
เฮ็ดนาก็บ่กุ้มกินแต่ละปีก็
อืม อืม
อืมแต่ว่าอัน ทางมูลมังทางอัน พ่อแม่เจ้าทางนั้นเด้
พ่อแม่ก็บ่มีพ่อแม่ก็เออ
บ่มีคือกัน อ๋อ คือทางนั้นน่ะบ่ได้มีเลยเนาะตอน
อืม
อืม โดยโดย
แม่ก็อยู่นำเอื้อยหั้นแหล้วเอื้อยก็ไคแน่หน่อยหนึ่ง เฮือนเพิ่นก็เฮือนลีลาสองห้องสามห้องของเฮือนเอื้อยหั้นนะ
อ๋อ
เขาหาได้
โดยโดย
เขามีว่าแล้วก็มีทางผัวแน่ มูลผัวหั้นนะ
อ๋อ
ขายมาเฮ็ดเฮือน
คือเจ้านี่มาอ่าอยู่นำอ่าผัวเนาะ
อืม อืม
สิอยู่พุ่นก็บ่มี
อืม
บ่มีคือกัน
ที่อยู่พู้นก็บ่มี
อ๋อมาอยู่พี่ยังอ่าปู่ยังอันให้หม้องซนหม้องเซาอยู่เนาะ
อืม
อืมที่ดินที่ดอน โดยโดยแต่ว่าให้เพิ่น อ่า ปลูกเรือนให้พอได้อยู่เนาะ
อืม
อืมมาเพิ่นก็ปลูกเรือนให้เลยบ่
บ่มาอยู่นำเพิ่นสองสามปีพู้นละว่าจั่ง ได้เฮือนน้อยนี่ก็ได้
อืม โดยโดย
เงินตัวเองแน่เก็บโฮมใส่นำเรื่อยไปมื้อละ ยามมีเงินก็เลื่อยไม้ไว้ทีละโตสองโต บ่แม่นแต่โทนเพิ่นดอกเฮ็ดให้
อ๋อ โดยโดย
เงินเหือแรงตัวเองพร้อมหาเลื่อยโฮมไว้ไม้หั้นนะ
อืม
แบบได้เงินซื้อน้ำมันเลื่อยโฮมไว้
โดย ฮะก็มีแต่สู้ๆนะเนาะ
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยหาไป
อืม
สามลูกเต้าใหญ่ ก็อดทนต่อสู้
อืม
อ่า ก็ขาดเขินอยู่พี่น้องเอ้ยขาดเขินข้าวน้ำจำปาหั้นแหละ
อืม
ที่แน่ๆก็เนาะแต่เรื่องข้าวเรื่องน้ำแหละซุมื้อนี้ ข้าวน้ำบ่พอกิน
อืม
อ่า
อืม
น้ำในก็บ่ได้มีเนาะอยู่พี่ไปหาผู้ตักเรือนเพิ่นพู้นแหละ
อืม ไปตักเอาเฮือนเพิ่นพู้นละ
อืม อืม ฟืนไฟนี่ก็บ่ได้มีบ่นี่
ไผก็บ่มี
โอ้ มีฟืนไฟก็บ่มีเลยเนาะ
อ่า
ยามกินข้าวกินน้ำก็ใช้แต่โคมนะเนาะ
เออซื้อโคมมาแหละมาใต้ใส่ถ่าน
อ๋อ โดยโดยโดย
เออเออเบิดแล้วว่าที่
อืม
อยากกินหมูค่ะ
ฟืนไฟก็บ่มีจักอย่างเนาะ
อืม
เป็นพวกอ่าฟืนไฟน้ำ อืม มีแต่ใช้ไฟโคมซื่อ
อืมใช้ไผโคมเอากลางคืนกะ
ยามกินข้าวกิน อืม
คันบ่มีลูกน้อยนี่ก็แบบบ่ได้ใช้ไผเลยหวังนอน หวังมีเด็กน้อยโสสาวสองโตนี่ก็ได้
อืม
มีเพิ่นผู้น้อยนี่แหละใช้ไผโคมใต้เอากลางคืน
โดยโดย
ก็มีแต่ทอเอื้อยสองคนนี่แหละนอนมืดเลยแล้ว
อ๋อ
บ่ได้ใต้
ตอนคืนเพิ่นเพิ่นบ่ได้ค่อยไห้บ่
บ่กลางคืนบ่ได้ค่อยให้
อ๋ออย่าว่าเพิ่นร้อนเพิ่นหยังอะนะ
บ่
อ๋อ
นอนบางคืนก็ตื่นเทื่อเดียว
โอ
บ่ได้สู้ให้ตื่นกินนมแล้วก็หลับต่ออีกแล้วก็แจ้ง
้ โดยโดย อืม <laughs> เนาะน้องน้อยก็กินนม
อืม
หาก็มีแต่อ่าสู้ๆอะเนาะจ้ะจั่งใดก็
เออ สู้ต่อไปแล้วเนี่ยตัวบ่มีเนาะ
อ่า สู้ต่อไป โดยอ่า
รถก็บ่มีขี่คือหมู่ไปไสมาไสก็ย่าง
โดยโดย อืมสู้ๆเอานะสามลูกเต้าใหญ่เนาะ
อืม
อ่ะจั่งใดก็สู้ๆก็อ่ะจะเอาเงินไปให้น้องน้อย ซื้อแนวอยู่แนวกินเด้อ น้องหลาเด้อ
ทุยาเอาเด้อ
อ่านี่เนาะสามสิบพันกีบ
เอาได้แม่ทุเอาได้แม่
เฮ็ดได้ไดก่อนเฮ็ดได้ก่อน โดย
อืม
<laughs> ผู้นี้สิจักรวมกับผู้นี้
อืม
โดยโดยอ่าจั่งใดก็อ่าเราก็สิต้องขอตัวกลับแล้วเนาะจั่งใดก็สู้ๆนะเนาะ
จักแล้วเนี่ย อืม เออ
เลี้ยงลูกเต้าให้ใหญ่ไว
อืม
สิได้หาเงินหาคำมาเฮ็ดเรือนใหม่เนาะ
เลย
โดยโดยอ่าสบายดีน้องล่ะ
เออสบายดีจ้ะ
สบายดีเด้อเฮ็ดได
ว่าได้ไหม
เฮ็ดไดยกมือขึ้นนำเด้อ ฮะ
แล้วบาดนี้
ฮะนี่นี่ยกมือแบบนี้เป็นบ่
หามีแต่ไอใส่ซ้ำ
โดยโดยอ่ะน้องหล่าเด้น้องหล่าเด้
เฮ็ดได้แม่นี่กะ
อา
หาบ่เป็น่ซ้ำน้องซ้ำบาดนี่
โอ้ยเนาะน้องหล่า บ่ให้กินขนมนะบัดนี้
อืม
โดยโดยอ่าจั่งใดก็สู้ๆเนาะกลับก่อนเด้อจ้ะเนาะอ่าสบายดีเนาะโดยโดย
เออเออ เออ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวบุญก็ได้อ่าเข้าไป อ่าครอบครัวแล้วแล้วก็แล้วก็อ่า ทุกข์ยากขัดเขินอ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะก็คืออ่าเฮ็ดนาก็บ่พออยู่บ่พอกินเนาะนาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็เรือนชานแล้วก็อ่า คือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ อ่า ผาขังก็บ่มีพี่น้องเอ้ยยามฝนตกฝนรินก็เปียกเปียกเบิดน่ะมันพระมันสาดเนาะ น้ำในอิหยังแล้วก็บ่ได้มีใช้พี่น้องเอ้ย ก็ทุกข์ยากขัดเขินอ่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ก็ที่แน่ๆก็น่าจะเป็น ข้าวน้ำจ้ำปลาพี่น้องเอ้ยบ่พออยู่พอกินแต่ละปีก็เนาะเฮ็ดนาก็นาบ่หลายก็อ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยังอาศัยรถน้ำปูเนาะคุมื้อนี้ โดยอ่ะจังไดบ่าวบุญก็อ่ะต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าทั้งพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากไว้พี่น้องเนาะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะก็มื้อนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วก็ไปพ้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี